ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ จะมาเก็บเมล็ดพยุงนะครับ พยุงไหหลำ อันนี้คือเม็ดพยุงไหหลำนะครับ อายุก็ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ สาเหตุที่มัน ติดลูกก็เพราะว่า มันโดนแมลงเจาะนะครับ เจาะลำต้นนะครับ แมลงเจาะลำต้น เนี่ยเนี่ยเกือบรอบต้นอันนี้มันซ่อมซ่อมตัวเองนะครับ เกือบตาย เกือบรอบมันแหละ ดูดิ เนี่ยเห็นไหมอันดำๆเนี่ยเกือบรอบ เหลือนิดเดียวนะครับ มันก็เลยทำให้มัน ติดติดลูก ติดเมล็ดออกมานะครับ ต้นไม่ใหญ่ครับ เนี่ยแค่เนี้ยดู กำก็หุ้มแล้วเนี่ย ต้นเล็กๆนะครับ เมล็ดมันเยอะนะ เยอะมากเลยเนี่ย เยอะมากเลย เนี่ย เต็มต้นเลยครับ สุดยอดสุดยอด ใครสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ดูดิ เนี่ย เยอะมากนะครับ ดูดิ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห เต็มต้นเลย ถ้าใครอยากจะปลูกไม้เศรษฐกิจนะ ก็สามารถติดต่อ ทางเพจหรือว่า ทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ เนี่ยดูดู สวยมากครับ เมล็ดสวยมาก เมล็ดพยุงไหหลำ ข้างในข้างในเป็นยังไง เดี๋ยวแกะให้ดู อ๋อ เดี๋ยว อันนี้ผมแกะไว้อยู่ ก่อนถ่ายคลิปนะครับ เนี่ยเนี่ย อันนี้คือเม็ดพยุงไหหลำนะ เพราะว่าผมถ่ายมือมือเดียว ถ้าแกะก็คงคงไม่ได้เพราะมันคงจะแกะยากนะครับ อันนี้ผมผมแกะไว้ไว้ไว้แล้วนะ แกะไว้แกะไว้รอแล้วก่อนถ่ายคลิป มันเป็นอย่างนี้ครับ เม็ดมันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจที่อยากปลูกก็ เอาไปปลูกได้นะครับ ส่วนนี้ก็ ปลูกไว้เยอะพอสมควรนะ เนี่ยโอ้โหเยอะมากเต็มต้นเลยนะครับ ดูดิเนี่ย แต่เม็ดพยุงทั้งนั้นเนี่ยเนี่ยอันนี้ยิ่งเยอะนะครับ โคตรเยอะเลย นี่อีกนู่นละ อยู่ไกลเหรอเดี๋ยว พาเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย เนี่ยก็เม็ดพยุงไหหลำทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ